ภาษาพาเพลิน by Sasicha สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้ภาษาไปด้วยกันวันละนิดอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำว่าเที่ยวให้สนุกนะ ภาษาใต้ก็จะพูดว่าเที่ยวให้นุกนะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า enjoy your vacation enjoy your vacation หรือจะพูดว่า enjoy your trip enjoy your trip และถ้าเราจะพูดว่าฉันชอบนั่งข้างหน้าต่าง ส่วนภาษาใต้ก็จะพูดว่า ฉันชอบนั่งข้างหน้าต่าง ฉันชอบนั่งริมหน้าต่างนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I love the window seat I love the window seat นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าฉันกลัวความสูง ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ฉันกลัวความสูง ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I'm scared of height I'm scared of heights ส่วนถ้าเราจะพูดว่าฉันกลัวการขึ้นเครื่องบิน ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ฉันกลัวการขึ้นเครื่องบิน ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I'm really scared of flying I'm really scared of flying นะคะ และถ้าเราจะพูดว่าไม่เป็นไรมาสลับที่นั่งกัน ภาษาใต้ก็จะพูดว่าไม่พรื้เรามาแลกที่นั่งกัน เรามาสลับที่กันนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า it's okay let's swap seats with me It's okay let's swap seat with me นะคะ เอาละค่ะ ไว้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ See you again goodbye.